สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องณดามาตามพ่อสายทอง พ่อสายทองสุดยอดจริงๆเลขสูตรคำนวณเข้า78ล่างพี่น้องงวดนี้ให้มาแล้วสูตรคำนวณพี่น้องเลขน้อยๆเลขบ่หลายหางพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว สองคู่พี่น้องเอาไปรับชมเลยค่ะเอาเพิ่นใดตัวใดไปเลยค่ะ
น้องมื้อนี้แม่น้องดามาตามพ่อสายทองพี่น้องตอนนี้นั่งรอพ่อสายอยู่พ่อสายเพิ่นไปซื้อของอยู่แม่จ้ะก็เลยแม่น้องดาก็เลย ไปยังแม่น้องดาคือถ่ายก่อนเพิ่นพี่น้องเพราะว่าพ่อสายทองเป็นคนบอกเป็นคนเว้าน้อยๆแม่จ้ะแม่น้องดาก็เลยตั้งอัน ถ่ายบรรยากาศยามแลงพี่น้องให้ FC เบิ่งนำกันจ้ะเนี่ย นี่แม่น้องดาก็นั่งตรงริมถนนเด้อจ้ะเด้อมาถ่าย เพราะว่าแม่น้องดามารอบหนึ่งแล้วพี่น้องมาสองรอบแล้วจ้ะบ่พ่อเพิ่นพอพ่อเพิ่นไปรับจ้างจ้ะพอไปรับจ้างตัดอ้อยแม่น้องดาก็เลยได้มาค่ำจังมารอบค่ำจังพ่อเพิ่นจะได้ไปพ่อเพิ่นอยู่ร้านค้าพี่น้องแม่น้องดาก็เลยมารอเพิ่นอยู่บ้านหน้าบ้านเพิ่น นี่ก็รอพอสายพี่น้องตอนนี้ก็เวลา เป็นเวลาจะ6 โมงแลงเด้อจ้ะ พ่อสายทองสุดยอดจริงๆพี่น้อง เพิ่นให้78พี่น้องเพิ่นให้78ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเลขออก เห็นอยู่จ้าพอเพิ่นมาแล้วพี่น้องผู้เฮาลงๆมาแล้วพุ่นน่ะ
ฮะ มันเห็นหูบ่ล่ะ
เห็นอยู่จ้ะเห็นอยู่ป้าเฮาดองๆอ่ะมาแต่ซ้ายได้เฮาดองๆกันเดี๋ยวนี้ฮะ
แจ้งบ่ ย่างไปในบ้าน
ขับเพิ่นย่างเข้าไปในบ้าน้จ้ะ
โอ ย ก็สิบอก FC เพิ่นอยู่
FC ว่าโอ้ยตามพ่อสายให้หน่อยสุดยอดจริงๆเลขสูตรคำนวณให้78เลขออก87โอ้คุณว่าสุดยอดเลยพ่อ
ตอนปั้นให้ผมปูเนี่ยนะแต่ว่าก็บ่หวังดอกว่าบ่คักต่อเจ้าของปี
เนาะแมนอยู่จ้ะบ่มีเพิ่นได้รู้เลขสิออกตัวใดไหมพ่อเพราะว่า FC เพิ่นว่าอันมันก็บ่ได้เข้านานเนาะพ่อเนาะ
เดี๋ยว ที่ บ่เขานานเดียว
มันก็บ่ได้เข้านานเพิ่งจะมาเข้าจังๆนี่จ้ะ
นี่เรา คันเขาได้มาได้บัดนี้ดวง
มันมาค่าก็มาเข้าจังๆนี่จ้ะ
เพราะ บอกเลขวิ่งพร้อมแล้วมัน
เอาวิ่งตัวใดพ่อ
เลขวิ่ง
แม่นจ้ะ
บอกเสียเป็นการบ่เสียเวลา มักก็จังถือบ่มักก็บ่ถือวิ่งสองงวดนี่
วิ่งสอง จ้ะ วิ่งสอง จับคู่จ้ะ
บนล่าง
บนหลัง
บนล่างสองบนล่างล่ะ
บนล่างเนาะจ้ะเนาะ บนล่าง
มันมี เรียกปูว่าหลายตัวก็ FC เขาเจ้าเทียนนั่น
แม่นจ้ะเพิ่นให้มาตาม อันเพราะว่าเพิ่นมักเลขบ่หลายแม่จ้ะเขาคือเขารุดคือรุดเพิ่นว่าจ้ะ
ที่ ถูกต้อง
คือถ้าสมมุติว่ามันบ่หลายหางแม่จ้ะ
ต้องปาได้ก็เสีย บ่ละฮะ
สำหรับคนทุนหน่อย
สองที่ จับคู่
เดี๋ยวแป๊บนึงจะให้รถผ่านก็ได้จ้ะเด้อมันเสียงดัง จับคู่ตัวใดพ่อ
27
27
กับ28
27 28เน้นคู่ใดพ่อ27 28เน้นคู่ใด
เน้น28วะ
เน้น28
บนล่างคือเก่าล่ะกลับตัวน้ำกลับตัวให้เป็นน้ำ
จ้ะ ไปกลับบนล่างเนาะ ไปกลับ
งวดนี้มัน ย่านบ่คักก็เลยบอกสองตัว
จ้ะ ไปกลับบนล่างพอผมเนาะพี่น้องทงซื้อกับสิงามไหนจักหน่อยเด้อพี่น้องอย่าว่ากันพี่น้องหน่อยแม่ของดากะเขียนจะได้กับบ่งามไหมจ้ะกับฟ้าน้ำฝึกฝนเจ้าของอยู่จ้ะ
เขียนเลย มันก็พอดูเรื่อง
เอาพี่น้องสุดยอดจริงๆพี่น้องพ่อสายทองให้มาแล้วเด้อจ้ะเลขวิ่ง พ่อสายทองวันที่16พฤศจิกายน68วิ่ง2บนล่างพี่น้องวิ่ง2บนล่างจับคู่ให้27 28อยู่ใน2คู่ในวงกลมให้พี่น้องเน้น28ไปกลับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อพ่อสายบ่
บอกคนว่ากัน
งวดที่ผ่านมาพ่อสายให้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาพ่อสายเพิ่นให้ตัวนี้จ้ะ
ตัวเดียวโคโลเนาะ
ตัวเดียวโคโลเลยจ้ะพ่อสายแบบสุดยอดจริงๆแต่ว่า FC ว่าโอ้เสียใจเด้บ่ได้ซื้อน้ำพ่อสายเพราะว่าเลขพ่อสายก็บ่ได้เข้า
วิ่ง7 7 มาอีกเรื่อย
มาหลายงวดแล้ว
แม่น
เวลาบ่ได้เข้ามาเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อนะแม่พ่อ พ่อบ่ได้ซื้อมาสิออกคักออกแน่พี่น้องออกตรงกุ้ย แม่นปานจับวางเลย
มันแก้ล่ำให้ได้อยู่มันอยู่กับดวงเด้อ
จ้ะ แม่นพ่อ
อยู่กับดวงอยู่กับจังหวะ
แม่นพอดีบางทีเฮาซื้อมันก็บ่ออกเนาะพ่อเนาะ
คนมันก็มีขึ้นมีลง
แม่นจ้ะ แต่ว่าเลขพ่อสายทองมันนาตามพี่น้องเพราะว่า
มันก็
เลขเพิ่น ตัวเดียวหางเดียว
บอกแม่น้องระดาวางจันเตียนคน
แม่นจ้ะเพิ่นว่าอู้ยบ่ได้ซื้อน้ำพ่อสายเลยเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งพ่อเลขมันเป็นเลขที่มันเพิ่งออกไหมจ้ะ
ด้วย
FC เพิ่นเลยบ่ซื้อ
มันก็เว้นงวดเดียว
เพิ่นว่ามันเพิ่งออกบ่นานนี่แม่จ้ะ
78บัดมันบ่87บัดมันเลขตัวเก่า
แม่นจ้ะ มันสำเร็จตัวเก่าแม่จ้ะนี่เด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาพี่น้องอันนี้คือหลักฐานของพ่อสายทองงวดที่ผ่านมาพ่อสายทองให้วิ่ง7เพิ่นให้78ตัวเดียวหางเดียวพี่น้องเน้นบนกันล่างพี่น้องสรุปแล้วพี่น้องเลข วันที่1พฤศจิกาล่างออก87พี่น้องเอ้ยสุดยอดบ่จ้ะ หัวเลขบัวหลายหางเลยซื้อแค่กลับไปกลับมาจ้ะ วันนี้เพียงงวดนี้ พ่อสายเพิ่นให้มาแล้ว พ่อสายทองให้มาแล้วงวดวันที่16พฤศจิกายน68พ่อสายทองให้มาแล้ว27วิ่ง2นะคะ2วิ่ง2บนล่าง
ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด
จับคู่ให้ 72 28 2คู่นี่
บ่ เปลี่ยน
เน้น28เด้อจ้ะ เน้น28ไปกลับบนล่างพี่น้องเอาขอบคุณพ่อสายทองหลายๆที่ให้แนวทางถ้าผู้ใด อยากถูกกับพ่อสายพี่น้องงวดนี้จัดเลยพ่อสายบอก2คู่เน้นๆเดี๋ยวจังได้โค้งสุดท้ายแมงดาสิมาตามพ่อสายทองอีกเอาขอบคุณพ่อสายทองหลายๆที่ให้แนวทางขอ FC มีโชคมีลาภกับพ่อสายทองนะคะ
ถูกดีเด้อ FC เอ้ย คันผู้ใดมี
ยุ่งกะหลายมันบ่พ่อยุ่งกะหลาย
แต่ว่ากันมี
จ้ะ
FC ผู้ใดเขาเจ้ามีนำให้
พี่น้องเอ้ยทางไปถ่ายคลิปพี่น้องคุณนะ ทางไปถ่ายคลิปบ้านแม่น้องกระดาพี่น้อง ถ่ายตามหายตามหน้าก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศยามแลงพี่น้อง เขาคำมาเพิ่นก็พระเจ้าก็ไล่งัวพี่น้องไล่งัวเข้าบ้านพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย คำมาแรงมากอะ ทางนี้ก็เข้าพี่น้องเอ้ยนี่ เข้ากันนี่ กลางเดือนหน้าก็สิได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เริ่มเรื่องหมดแล้วพี่น้อง เริ่มเรื่องหมดแล้ว FC เอ้ย ถ้าผู้ใดคิดฮอดบ้านก็เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเด้อพี่น้อง เบิ่งคลิปแม่อังดาไปก่อนเบิ่งพอให้หายคิดฮอดบ้านพี่น้อง นี่ช่วงนี้ก็ดูเก็บเกี่ยวข้าวพี่น้องใกล้แล้ว หอยหอย นี่คำนี้ก็เจ้าก็เลี้ยงงัวพี่น้องก็เจ้าก็ไล่งัวเข้าบ้านคำแล้ว ทางนี้ก็เขาปีนี้ถือว่า บางคนก็งามเลยได้เขาพี่น้องบางคนก็มีแต่หญ้านี่ ถือว่าเขางามพี่น้องนี่ทางนี้มันได้พี่น้องเสลายอยู่นี่ มีแต่ก็เขา บรรยากาศพี่น้องเห็นบ่ พ่อเพิ่นก็ไล่งัวเข้าบ้านแล้วจ้ะ มีทั้งเขาทั้งป่าอ้อยแต่ว่าไฮนี่รู้สึกว่าชิมีแต่หญ้าพี่น้องนี่ เขาคือบ่เห็นนะมีแต่หญ้าเด้นี่ ข้าวบ่ค่อยเห็นมีแต่หญ้าเลยตัวนี้ บรรยากาศพี่น้องทางนี้ ก็ไล่งัวไล่ควายเข้าบ้านเข้าคอกแล้วพี่น้องมื้อเช้ามาใหม่พี่น้อง ชีวิตคนต่างจังหวัดก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เช้ามาแลงมารู้สึกว่าหญ้าหลายคักพี่น้อง2ไร่3ไร่เนี่ย